สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูครับผม วันนี้นะครับ เกษตรไทภูก็พา เพื่อนๆนะครับมา ฉีด นะครับปุ๋ยใส่มันนะครับ มันรุ่นนี้ก็จะเป็นมันอายุ 3 เดือนนะครับ ตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับจาก 1-2 เดือนที่ผมฉีดพ่น นะครับจากทุ่งเศรษฐีนะครับ สูตร 2555 นะครับแล้วก็ปุ๋ยน้ำ อาหารรองนะครับ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแล้วก็เป็น สารจับใบนะครับ ตัวที่เพิ่มมาก็คือตัวชาลีเฟสนะครับ0060นะครับ เป็นปุ๋ยสูตรปุ๋ยน้ำสูตรระเบิดหัวนะครับเพื่อนๆช่วง3 เดือน ขึ้นไปนี้นะครับมันของเราก็จะเริ่มสร้างหัวนะครับเพื่อนๆมันเริ่มสร้างหัวเพราะฉะนั้นเรา ต้องนำอาหารที่ สามารถไปเพิ่มนะครับ เพิ่ม ผลิตผลนะครับเพิ่ม ผลิตผลให้ มันของเราสร้างหัวเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับสูตรที่เพิ่มมาก็คือ0060นะครับผมจะพ่นตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปนะครับเริ่ม พ่นสูตรนี้นะครับ0060นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผมสำหรับการ ฉีดพ่นมันอายุ3 เดือนครับ มันรุ่นนี้ก็จะเป็นมัน ในล็อกยางนะครับมันในล็อกยางครับผม อายุมัน3 เดือน นี่ครับผมอายุมัน3 เดือนเดี๋ยวเรามาฉีดพ่น ลงหัวกันนะครับสูตรลงหัวนะครับเพิ่ม ปุ๋ยทางใบเป็น0060นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ช่วยส่งเสริมในการ ลงหัวมันให้เร็วขึ้นนะครับ ในธรรมชาตินะครับถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยนะครับในดินก็จะมีพวกปุ๋ยนี้อยู่แล้วแต่อาจจะมีน้อยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเพิ่มนะครับการลงหัวของมันเราก็จะช้า เป็นไปอย่างธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราต้องมี อยากให้มันของเราลงหัวให้ไวนะครับเราต้องใส่0060นะครับในการพ่นนะครับ3 เดือนขึ้นไป นะครับมันของเราเริ่มโตเริ่มลงหัวครับผม มันสวนนี้นะครับยังไม่โดนน้ำฝนเลยนะครับตั้งแต่ปลูกมานะครับเข้าสู่เดือนที่3ยังไม่โดนน้ำฝนครับผม ไปลุยกันเลยครับผม ในการพ่นก็เหมือนเดิมครับเน้นใต้ใบนะครับ สังเกตนะครับวิธีสังเกตมันลงหัวครับ เราจะเห็นนะครับที่โคนต้นครับมีรอยแยกอย่างนี้แสดงว่า มันของเรากำลังจะสร้างหัวครับ มีรอยแยกลักษณะนี้ครับ คือมันของเรากำลังจะสร้างหัว มันอายุ3 เดือนครับผม กำลังจะสร้างหัว เราต้องมาฉีดพ่น นะครับทางใบให้นะครับสังเกตเห็นนะครับรอยแยก ครับผมมัน3 เดือนครับ มันกำลังจะสร้างหัว เราต้องมาฉีดปุ๋ย เพื่อช่วย ขยายหัวให้ไวนะครับสร้างหัวให้เร็วนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับพาเพื่อนๆมา ฉีดปุ๋ยนะครับช่วงเช้าๆนะครับเป็นปุ๋ย ระเบิดหัวหรือปุ๋ยลงหัวนั่นเองครับปุ๋ยทางใบนะครับผม ทางดินยังใส่ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับฝนยังไม่ลงเลยนะครับโซนนี้ นะครับมันในล็อกยางนะครับ เพื่อนๆนะครับ ปลูกมันในล็อกยางนะครับมีแต่ได้กับได้นะครับ ท่านเพื่อนท่านไหนที่ปลูกยางอยู่แล้วปล่อยพื้นที่บริเวณ ตรงกลางนะครับไว้นะครับมันจะเปล่าประโยชน์เสียประโยชน์นะครับ ระหว่างที่ยางกำลังจะโตนะครับเราต้องใช้ พื้นที่ นะครับ บริเวณ นี้ให้เกิดประโยชน์นะครับ บริเวณกลางร่องยางนะครับ มีประโยชน์นะครับ ช่วงนี้ก็มันราคา ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เพื่อนๆ ท่านไหนที่ปลูกยางอยู่ยังไม่ได้ปลูกมันใส่ก็ รีบๆไปปลูกใส่เลยนะครับ เพื่อนๆดีกว่าทิ้งไว้ให้หญ้ารกนะครับ ปลูกมันในล็อกยางนะครับ มีแต่ได้กับได้นะครับ วันนี้ก็มาพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ เป็นสูตรระเบิดหัวนับรอบที่1นับครบรอบมันอายุ3เดือนครับผมมันล็อกยาง ประมาณนี้ครับผมจะอัปเดตให้เพื่อนได้ดูเรื่อยๆครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ เพื่อนๆท่านไหนเพิ่งแวะเข้ามาแล้ว ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเกษตรไทยภูด้วยครับผม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องเกษตรไทยภูจะได้อัปเดตลงให้เพื่อนได้ดูนะครับ พร้อมกับ ได้ดูบรรยากาศนะครับบ้านๆนะครับบรรยากาศบ้านเรานะครับ ช่วงนี้ก็อากาศนะครับเย็นๆหน่อยค่อนข้างเย็นนะครับช่วงเช้านะครับ ก็มีสวนยางนะครับ มีป่าเขานะครับ สวนมันครับผม บรรยากาศตอนนี้นะครับ ยางก็เริ่มใบเขียวนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ